ทางให้ฟู
โอ้
Holy shit.
Marksman marksman
Careful,
บนตึก
Sniper, sniper, sniper.
Назначен новый командир.
Thank you, mate. Mwah.
ไอ้จ่าไอ้แทงมันแท็กดาว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มาของมาได้ไหมครับ
เอาเร็ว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 
เลยเอาให้ปลื้ม ครับเพื่อน80โมงแล้วจ้ะ เอ้า
จ่าผมเจอ HAB อะ
แทงมันยังไม่แตก โอเคครับแทงดาวแล้วครับ
จ่าผมขอ mark หน่อยนะเจอ HAB
ได้ แท็บมันเกิดไม่ได้เหรอเกิดได้ไหมแท็บอ่ะ
ไม่ได้จ้ะ
ก็แท็บเกิดไม่ได้ไม่เป็นไร
อินฟานยิงทำไมแฮปเกิดไม่ได้เหรอครับหรือว่าไง
มันจะบั๊กครับ
เกิดแรลลี่ก่อนแล้วคุณแท็บ
คุณแอบลงหรือไง
มัน ไม่ได้อะเกิดไม่ได้
จะเก็บแรลลี่จากไง
ได้จ้ะ
เพื่อนเกิดได้นะจ๊ะ คนอื่น
เพื่อนเกิดได้เหรอโอเค
เขาเกิดได้
อ๋อ ที่เราเกิดไม่ได้เราต้องกดเลือกเองเพราะว่าแฮปมันซ้อนอยู่กับแรลลี่ครับ
เกิดได้ไม่ต้อง
แฮปมันซ้อนอยู่กับแรลลี่มันเลยไม่เลือกเกิดแฮปให้เราต้องไปเลือกในแถบเมนูทางซ้ายเองครับ
อยู่แถวเก็บอะ ก็วิ่งออกมารอ
อยากต้องเก็บแรลลี่นะครับถ้าจะให้เขาเกิดแบบสบายๆโอเค
ไป รถผมจะรถแทงแม่งเลย ขับรถดีกว่า มาโทนี่มา70มาคุณ
จ๋ามีอีฟานยิงอยู่ผมลองขอรถถอยก่อนนะ
นั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวแทงแม่งเลยเรา
ตอนแรกในธงผมเคลียร์แล้วแต่มันอยู่นอกแนวกำแพงอ่ะ
เนี่ยมันอินฟานยิงดักอยู่อะ เนี่ยบาโวยิงกดให้หน่อย จ้าครับขับออกแล้วไหมตอนนั้น
อ๋อบาโวจริง เป็นมาร์คแมน อยู่บาโว
นั่นแหละยิงกดไปเลยยิงกดไปเลยถ้าเป้ามันใส่มือยิงยาก
ผมอยู่ท้ายรถก็ยังโดนยิงจากไหน
ตึกบาโวตึกบาโว
หลายตัวเลยครับแถวบาโว
หรือว่านั่งฮอไปลงด้านหลังมันจะ นั่งฮอไป
โอเค
จากรถพร้อมขึ้นแล้ว
เลย
จากรถพร้อมแล้ว
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย เหลือกี่คน สามคนทีมสาม
ระวังตัวดักนะ รถเราอ่ะ มันมีตัวดัก
คิปปี้เดี๋ยวเพิ่งเกิดนะเดี๋ยวเกิดเรลลี่
ครับ
70กิมอัพรอเลยครับเดี๋ยวเกิดเรลลี่ เดี๋ยวใครอย่าเพิ่งเกิดนะ Squad เราอ่ะเดี๋ยวเกิดเรลลี่
ทางขวารถของรถด้วย
กลางเข้าตึกใช่ไหมจ๊ะ เราเข้าไปโอรัน
ระวังมอต้านะระวังมอต้า
ทราบครับ เข้ามาแล้วครับ เอาคนเข้ามาช่วยกันหน่อย
ดักไว้ดักไว้ ดักไว้ดักไว้
ตายละตายละมาหน่อยมาหน่อย ฝากกันด้วยจ้ะ
เรดิโอมันน่าจะอยู่ข้างบนไม่ต้องไปเอาแถบมันก็ได้ขึ้นไปดูเรดิโอ
จ้าพอ
เนี่ยเหรอ
เรดิโอน่าจะอยู่ตรงนั้นขึ้นไป
ammo box อ๋อ ammo box
ผมไม่มีนะ Squad lead อะ
Ammo box ammo box ไม่ใช่ไอ้กล่องกระสุนที่วางข้างล่างเลย
ไม่ผมเป็น squad lead ไงอีกคนเป็นหมอ
อะไรนะ
เขาเป็น squad lead ครับ แล้วผมเป็นหมอมันทำไม่ได้อะ
M I M จ่าบางแล้ว จ่า
โอเค
ทับแอบไหม
เรดิโอเตะ